ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับผมอาจจะทำเว้นสัก สองสาม วัน แล้วก็ทำคลิปหนึ่งย้อนหลังนะครับ เพราะว่ามีธุระเยอะขึ้นนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ vlog ที่จะบอกว่าไปนู่นไปนี่ก็ยังยังไม่ได้ทำนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการอัปเดตไปก่อนนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนเลยนะครับ ก็ก็สองวันแล้วนะที่เราดองเอาไว้นะ <laughs> สองสามวันนะ ก็ผมจำได้ว่ามันถึงตั้งแต่รูปนี่ อันนี้แหละครับ รูปเทียนอันข้างล่างเนี่ยครับ จากฮังการีนะครับ ได้ถึง สามจุดสี่หนึ่ง เหรียญนะครับ แล้วก็รูป background ผ้าที่เป็นริ้วๆนะครับ ย้อมสีทองๆนะอันนี้นะ จากประเทศอังกฤษก็ สองจุดสามสี่ เหรียญเลยนะครับ แล้วก็รูปเทียนหลายๆแท่งนะครับ จากอิสราเอล ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็จากบราซิลนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เป็น background อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ่าย texture อะไรหรือเปล่า แต่ผมหมุนให้เบลอนะครับ กลายเป็น background เบลอสีฟ้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็อันนี้ background สีดำที่ขายดีจากเม็กซิโกนะครับ แล้วก็เทียนอีกแล้วนะครับ เทียนหลายๆแท่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ background สีดำอีกแล้วจากตุรกีนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ Wooden Table นะครับ ตุรกีเหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็เทียนอีกแล้วครับ ช่วงนี้เทียนขายดีมากนะครับ ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะครับ จากโคลัมเบียนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง background สีดำด้วยนะครับ จากเนเธอร์แลนด์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ อันนี้ก็ขายดีนะ background เทียนอีกแล้วครับ จากสหรัฐอเมริกา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ background สีเหลืองนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแผ่นกระดาษแข็งสีเหลืองหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ ก็หมุนให้มันเบลอนะครับ ก็ได้มาหนึ่งเหรียญ อันนี้ของยอดวันนี้นะฮะ ของยอดวันนี้ก็มาสี่โหลดแล้วนะครับ แล้วก็จากโครเอเชียนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ background สีดำนะครับ แล้วก็ background ที่ขายดีนะครับ จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วก็จากญี่ปุ่นน้ำสีแดงๆนะครับ ย้อมสีเอา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้สี่โหลด วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวัน เป็นวันอังคารนะ ใช่ไหมก็มาสี่โหลด แล้วก็เดี๋ยวแยกก่อน แล้วก็นี่ นี่ครับ ตั้งแต่ไอ้ภาพเทียนข้างบนนะครับ ลงมาถึงถึงอันไหนนะ ประมาณหก หก หกโหลดนะนะ ประมาณของเมื่อวานนะหกโหลดนะครับ จำไม่ได้ แล้วก็อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโหลดกับหกโหลดนะฮะ วัน วันอาทิตย์ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ วันจันทร์ห้าโหลดใช่ไหม เออประมาณนั้นแหละ <laughs> เอาเป็นว่านั่นแหละครับรวมๆนะมั่วเหมือนกันนะมาทำย้อนหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรูปง่ายๆก็ขายได้นะครับสำหรับใครที่ยังลังเลจะทำอาชีพนี้นะครับโดยโดยที่ว่า จะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมดีนะครับก็แนะนำว่า ทำลงมือทำก่อนเลยนะครับ ถ้าใครที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วก็มีเวลาว่างนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็พอนะครับมานั่งทำภาพ สวยๆหรือว่าเป็นแนวที่ตลาดนะครับอาจจะนั่งวิเคราะห์ตลาดหรือว่าดูแนวทางจากช่องของผมไปก็ได้นะครับ ว่าจะถ่ายภาพอะไรที่ใกล้ตัวเราไม่ไม่ต้องเริ่มลงทุนอะไรมากๆนะครับก็ส่งสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่างานนี้มันจะใช้เวลานะครับสำหรับใครที่อยากทำ เป็นงานหลักเลยเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่าอาจจะต้องมีทุนทรัพย์ในการ ดำรงชีวิต <laughs> ก็คือมีต้องมี ก็เรียกว่าต้องมีเงิน support สักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีเงินไม่มีเงิน support เนี่ยเพราะว่ามันจะ มันค่อนข้างจะลำบากนะครับมันมันต้องบอกว่างานนี้เนี่ยงานสต็อกงานขายภาพมันต้องใช้เวลาในการขายนะครับต่อให้เก่งก็ต้องใช้เวลาเป็นหลักหลายเดือนเหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรมาการันตีแล้วทั้งนั้นนะว่าเราจะขายได้ดีได้ไวได้มากไวๆหรือได้ได้มากใน ช้าหรือเร็วอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้อง น่าจะต้องใช้เวลาแหละครับเพราะฉะนั้น ก็ทำสะสมไปเรื่อยๆสำหรับใครที่อายุยังไม่ถึงนะครับก็ถ่ายรูปสะสมไว้ก่อนตั้งแต่ตอนนี้พออายุถึงเกณฑ์ที่จะสมัครได้นะครับก็สมัครก็เอารูปเหล่านั้นส่งได้เลยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ